สายปั๊มล้วนแนะนำเครื่องปั๊มนมหน่อยแม่เอา Plentitude ไปเลยจ้าคุณแม่จ๋าแม่โบเป็นสาวกนะคะ Plentitude AttitudeMom นะคะทุกเครื่องทุกรุ่นแม่โบค่ะจัดเต็มมาหมดแล้วใช้ทั้งหมดเลยทุกเครื่องแบบลูกรักลูกรักมากนะคะประสิทธิภาพสูงนะคะเนาะแล้วก็ราคาเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็น Plentitude ราคา สี่พัน กว่าบาทนะคะเนาะปั๊มคู่ไฟฟ้าแต่ถ้าแบบอุ้ยชอบนะคะกรวยซิลิโคนมีความที่บอกว่าปั๊มนุ่มกระชับเต้านะคะเนาะไม่เจ็บเต้ามีโหมดให้เลือกหลากหลายโหมดแล้วก็แบบสำหรับคุณแม่ที่หลังคลอดมาอยากกระตุ้นน้ำนมอยากกู้น้ำนมแนะนำเป็นแบบเครือ AttitudeMom ได้หมดเลย AttitudeMom ไม่ว่าจะเป็น Galaxy Milo Light นะคะ Little Part Pro ทูนะคะเนาะ Easy Life แล้วก็เดี๋ยวเขาจะออกตัวใหม่มารอติดตามกันแนะนำเครื่องปั๊มนมหน่อยโปรวาเลนไทน์ด้วยแม่เพิ่งรู้จากแอดมินเมื่อสักครู่นะคะคุณแม่สามารถไปสอยน้องได้นี่คือเครื่องปั๊มนมลูกรักนะคะของแม่โบนะคะสามารถดูรีวิวในแบบ TikTok ใน YouTube ในเพจแม่โบได้เลยแม่โบพูดถึงน้องบ่อยมากนะคะเนาะ Plentitude ใช้ดีใช้จริงใช้ปังไม่เสียเงินที่ซื้อเลยแม่พูดเลยนะตรงจุดๆ